สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเปลี่ยนรูปนักเตะ FIFA Online 3นะครับ ซึ่งถ้ายังไม่เปลี่ยนนะจะเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้นะครับ มากับเกมเห็นกันทุกคนอยู่แล้วละครับ นี่ครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมีสอนเปลี่ยนนี่นะครับ แล้วก็หาเลขนักเตะนะครับ เผื่อใครหาไม่เจอ ผมรู้ว่าหาไม่เจอกันหลายคนหรือเปล่า ออกเกมมาครับ แล้วเราก็ วิธีหาเลขนักเตะนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บ FIFA Online 3 ครับ o3.garena.in.th เข้าไปครับ แล้วก็วิธีเล่น ข้อมูลนักเตะ DB นะ อย่างเมื่อกี้ผมจะหาสลาตันนะ อิบราฮิโมวิช ก็พิมพ์ไป หาครับ ขึ้นมาแล้วก็กดไปครับ แล้วก็สำหรับ Google Chrome นะครับ ก็คลิกขวาที่หน้านักเตะนะครับ แล้วก็เปิดรูปภาพในแท็บใหม่ อันนี้ครับ ชื่อไฟล์จะเป็นเลขนักเตะนะครับ P41236 คือเลขของอิบราฮิโมวิชนะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปหารูปอิบราเลย อิบราฮิโมวิช รูปไปครับ 2013มาจะไปรอเลย <laughs> โอเค รูปไหนดีรูปนี้แล้วกัน โอเคครับ กดดูรูปภาพเลยครับ คลิกขวาบันทึกรูปภาพ โอเค กดโหลดครับ ต่อไปก็ต้องไปย่อรูปนะ เพื่อที่จะเซฟ แล้วก็เซฟไฟล์เพื่อที่จะเข้ากัน เอาไว้ลงทับในไฟล์เกมนะครับ แทนรูปเดิม โปรแกรมที่ต้องใช้คือ นี่ครับ Adobe Photoshop ครับ เวอร์ชันไหนก็ได้ใช้ได้หมดครับ รอสักครู่นะครับ วิดีโอ นี่ครับรูปสลาตันที่เราโหลดมาก็ลากใส่เลยครับ รอแป๊บ นี่ครับ แล้วเราก็ครอปรูปตามที่เราต้องการก็ได้ครับ เราต้องการแค่ส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยอย่างนี้แล้วก็เอาแค่นี้กด enter ครับ ที่เหลือแค่นี้ต่อมาต่อที่ image นะครับ image แล้วก็ image size ครับ เราติ๊กถูกตรงนี้ออกเลยครับช่องที่2พอกดออกแล้ว เราก็ตั้ง128ครับ2ช่องเลย อันนี้ก็128กดโอเคครับ เราก็จะได้รูปมา แล้ว ก็ ไฟล์ครับกดที่ไฟล์แล้วก็ เมื่อกี้ไม่ต้องตามผมนะครับ edit undo ครับกดผิด แล้วก็ ไฟล์ครับแล้วก็ save as อันนี้ fail ครับ fail กดเริ่มใหม่เลยไฟล์แล้วก็ save as นะครับ แล้วก็ นี่ครับตามนี่ที่เรา หาไว้ครับ PC1236 ลอกครับ มาวางแทนเลือกนามสกุลไฟล์แบบ PNG นะครับ โอเคกด save ผมนี่ครับเราก็จะมาอยู่นี่ครับ ต่อไปเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เกมครับ นี่ครับ Garena O3 เข้ามาเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ เข้ามาอันแรกเรื่อยๆครับแล้วพอถึงอันนี้เข้าเจ็ดเกมครับ แล้วเข้าเรื่อยๆแล้วเราเจอหลายอันนะครับเลือก player นะครับ อันนี้ก็ copy มาวาง เพจ replay ครับนี่ครับเปลี่ยนไปรูปนี้แล้ว ต่อมาเราก็ต้องลองเข้าเกมนะครับ โอเค
แต่กูจะร้องเพลงให้ฟังทำไมรังเกียจกันนับจากนี้ไป จะไม่มีใคร อยู่ตรงนี้ไง เธอว่าดีไหม เป็นลูกแม่ค้าย was born in a struggle แต่ถึงเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้แค่จะเป็นอะไรก็ยังจะรักเธอและอาจจะเจอในความฝันร
รอสักครู่
แน่นอนก็ฉันรักเธอเสมอ ถึงฉันจะไม่ได้กอดเธอตลอดทั้งคืนแต่ฉันจะเป็นคนแรกที่จูบเธอเมื่อยามตื่นต้องทำงานอื่นเขียนเพลงทั้งคืนแต่ไม่เป็นไรถ้าฉันมีเธอก็ไม่ต้องการ
ครับแล้วเสร็จแล้ว
ตอนนี้ที่เธอ
เข้าตัว
คือเป็นเจ้าหญิงนิทรารอจุมพิษแล้วเธอเคยตื่นขึ้นมา
เนี่ยเราก็จะมาดูผลงานที่เราทำไว้นะครับ Define Movie นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ครับ
ใจเย็นความมหัศจรรย์ก็ยัง
โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับหวังว่าทุกคนจะทำเป็นนะครับ มีอะไรก็ ถามได้เม้นได้เลยครับโอเคครับขอบคุณครับ